สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พบกับพี่พรรณาอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในแอปไทยเดลี่นะคะ เป็นแอปฟรีนะคะ เป็นการดูวิดีโอ ถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะคะ ดูคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เข้าไปในแอปนะคะ นี่เรากดที่บัญชีของเรานะคะ เข้ามาในภารกิจค่ะ เราสมัครใช้งานกันแล้ว เดี๋ยวลิงก์สมัครโหลดแอปจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ตรงนี้เป็นมาที่ภารกิจแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ล็อกอินนะคะ เราก็จะให้เราทุกทุกวันเลยค่ะ เป็นเหรียญ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเราสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ดูคลิปแล้วก็ได้ตังค์นะคะเข้า True Money Wallet
ทุกคน ไม่มีใครเห็นเลยเนาะ งั้นซ้อมแจกแล้วกัน ขอจมูกฟรีหนึ่งคน เมนใต้คลิปนี้เลยค่ะ
เนี่ยนะคะ เรากดรับเลยค่ะ แล้วก็เรามากดดูวิดีโอนะคะ เราก็จะได้แต้มเพิ่มเป็นสองเท่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ห้ามกดกลับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้คะแนนค่ะ จะไม่ได้แต้มนะคะ วันนี้พี่พรรณาจะมาถอนเงิน จากการทำภารกิจในนี้ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวจะเข้าไป
เนี่ยเราได้เราได้แต้มแล้วนะคะ
ใช้แน่นอน
เราเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถอนเงินให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นวิดีโอนะคะ เป็นคลิป กดที่บัญชีนะคะ เนี่ยพี่พรรณามีอยู่ห้าสิบสอง ห้าห้าห้าหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นห้าหมื่นกว่าคะแนน เรามาแลกกันนะคะ <coughs> เรามาแลกเข้า True Money Wallet นะคะเพื่อนๆ เรากดที่ห้าสิบนะคะ ไม่รู้จะถอนได้ไหม กดดูก่อน แล้วก็กดที่ True Money Wallet นะคะ แล้วก็กดกดที่ถอนเลยค่ะ ยืนยันการรับแลกนะคะ กดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ไปผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะคะ ยืนยันค่ะ เขาบอกว่าการรับเลขสำเร็จนะคะ และรับรางวัลจะมาถึงภายในศูนย์วัน <laughs> ประวัติการถอนนี่นะคะ เนี่ยพี่พรรณาถอนสองรอบเลยนะคะ ก็ถือว่า เป็นแอปที่ดีนะคะ สร้างรายได้เข้า ทรูมันนี่ Wallet ค่ะ เห็นไหมคะ แสดงความยินดี โปรดคลิกรายละเอียดการถอนเงิน ลิงก์โหลดแอปจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่พรรณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ